ไก่ทอดของเด็กๆนะคะ ใช้มือเลยนะจ๊ะ นึ่งข้าวเหนียวเริ่มจะได้แล้ว ของเด็กๆเลิกเรียนจ้า อืม ไก่เด็กๆแซ่บเลยนะคะ ทอดแบบจัมโบ้ข้าวเหนียวร้อนๆสะใจ ถึงใจเด็กๆเลยค่ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟนะคะ โดยนี่เลย อืม ร้อนๆอย่างแซ่บ จัมโบ้ แบบนี้ไม่ต้องใส่พริกโดดนะคะเหมือนเมืองไทยเนาะ เมืองไทยเวลาน้าแกงเขาจะแกงนุ่มๆรสชาติแบบยายกินได้แต่ว่า
จบแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
บอกมือ
สวัสดีน้องอาย
บอกมือคือ
สวัสดีค่ะยาดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มองกล้องเลย
หิวจัด
หิวจัด
นี่ค่ะเยี่ยอะไรค่ะมาสิ
หิวจัดนะคะวันนี้ช้าหน่อยยายไปนวดมา ข้าวเหนียวทั้งกระติบเลยพอมาถึงแล้วถึงได้รีบทำนะคะพี่น้องขาฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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  มา อาจกไข่จกมันเด้อ <laughs> จกให้ฝรั่งน้อยก่อนโอ้โหไม่ได้เอาส้อมมาร้อนๆเลยนะคะตอนนี้ แกงอ่อม หมูสามชั้น อืม บอกลูกสาวต้องโวยแน่ ลูกสาวอยู่ด้านโน้นนะคะสวัสดีค่ะหน่อยหันหน้ามาให้เห็นสักแวบหน่อยดิ
สวัสดีแล้ว
อยากกินซื้อมะเขือไปซื้อมะเขือมาให้เองเลยนะวันนี้
อยากกินมาตั้งอาทิตย์ตั้งแต่แม่อยู่ไทยละ
อ่าฮะ ตั้งแต่แม่อยู่ไทยส่ง messenger ไปบอกมากินที่เมืองไทยดิโอ้โหข้าวร้อนมากพี่น้อง หนูไม่ไปเอาส้อมมาตักข้าวอู้ อาจกอะ ร้อนมากเพราะเพิ่งเสร็จ อือฮึ อืมกินเลยลูกไก่ทอดอร่อยไหม
ระบา
ฟ้า
อร่อยมากมาก
หืม
ฮะ
ฟ้า
จกให้มาม่าอีกนิดนึง อุ้ยทีละน้อยโอเค อืมเสร็จไว้ อุ้ยช้อนกลางไม้อยู่ไหนอะ
โอ้จบไปเถอะ
โดนโดนใครขโมยซดน้ำแกงไง
เอานั่นไง ยายดาใช้ช้อนเอาไหมให้ยาย
ยายดากินข้าวใช้ช้อนด้วย
ยายดาไปเอาไปเอาอีกอันหนึ่งมาให้ยายปะ
ตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งปะ
อืม อย่างยั่วเลยนะคะ
ไปลุก
อืม ไม่ไปเอาแจ่วปลาร้าเป็นกระปุกมาด้วยวางอยู่ อืม
Mama.
วางบนโต๊ะนะเดี๋ยวไหม
That Mama that
ใช่ไหม
แซ่บ
อืมใครดู
that is a combo.
ฮะ
เขาบอกว่าเจอกระดูก วันนี้ซะ
Een harde stuk.
อืมฝรั่งน้อยนี่เจอกระดูกหน่อยเดียวก็ไม่ได้นะคะ รสชาติเป็นไง
โอ้ย
อยากได้ช้อนซดอะ
Het is een dikke bot.
เผ็ด เผ็ดแบบมันต้องนึกเอาแจ่วปลาร้าเลยใช่ไหม
อื ม
Dat is een dikke bot, mama.
อื ม ขอบคุณค่ะยาดา อ่ะเข้ามาลูก อืมยาดาวันนี้กินข้าวเหนียวกินช้อนนะคะพี่น้องค่ะ
อืม
ใช่ไหม เพราะว่ากินกะเพรา กะเพราใหม่ ที่มาจากไทย แล้วก็ใบ
เค็มนิดนึง
เค็มไหมถึงปลาร้าไง แม่แกงนะ แม่ไม่เติมน้ำปลาเลยนะ สูตรยายแกงทำอาหารนะคะปลาร้าล้วนๆอืม
ชิม ยาดาชิมไหมลูก จิ้มน้ำชิมได้นะ อร่อยอยู่นะ
อืม
หัดชิม
Is dat niet pikant?
ไปกัน
ดูชิพิกัม
นี่หนังไก่
Pikant kan ik niet eens eten.
ชิมสิลูกเอาน้ำเอาจิ้มข้าวจิ้มอย่างนี้นิดนึงเนี่ย
อืม อืมยาดาชิมสิคนไทย
ยาดายังกินส้มตำได้เลย
อืม
Ik ben niet in Thailand geboren.
ร้อนหลังพับๆเลยเพราะว่าตอนนวดเสร็จเขาเอายาหม่องร้อนทาให้
อืม
แต่รู้สึกดีมากเลยนะ เขาบอกว่าก่อนจะกลับเขาบอกฉันทาไอ้ตัวร้อนละก่อน อืม รสชาติแบบฟิน ผักชีลาวถ้าเป็นผักชีลาวบ้านเรามันจะหอมกว่านี้หนู
เอาลูกอ่ะ
อันนี้เราได้อะไรรู้ไหม เราได้กะเพรา เราได้กะเพราที่มาจากไทย
<laughs>
<laughs> อืม
ต้องชิมทุกอย่าง
กินกะเพราใหม่ๆมันหอมอีหลี
ลาบหนูก็กินส้มตำหนูก็กิน
ไอ้เรากินไม่เยอะให้เผ็ดเยอะ
ก็กินนิดนึงจิ้มนิดนึงไงคะ
ฝึกไว้อีกหน่อยสบายลูก
เพื่อกินกับมาม่าได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ต้องซื้อแยก
อืมแม่งจะประหยัด <laughs> ฟังดีๆนะอืม
เอาจิ้มเนี่ยเนี่ยทำทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มเนี่ย
เนี่ยเนี่ยหมูสามชั้นหนูชอบ
นี่อย่างงี้
ยายดูดหมูสามชั้นให้ไหม
อืม
Ik denk niet dat jij dat pikant eet.
อืม ยาดาชอบกินหมูสามชั้นลองชิมดูสิไม่เผ็ดแล้ว
Nee. Nee. Maar dat gaat altijd pikant zijn, want er zijn ook pepers.
เพราะว่าเพราะว่ายาดาชอบกินหมูสามชั้น เหมือนยาย อืมอื ม
Rijst en kip.
ลองชิมสิแล้วจะติดใจ
Oh.
เอาข้าวใส่ด้วยไม่ไม่เผ็ด
เรายังกินมาม่า
อืม ต้มยำได้
ต้มยำได้เลย
ใช่ไหม อร่อยไหม
ไก่ลูกกัดไก่
อร่อยแต่เผ็ด
กัดไก่อืม
เอาไก่ใส่เยอะๆไก่กินเยอะๆไม่ต้องยอม
มาน้ำพริกอยู่ไหน
ก็บอกกล่องอยู่ตรงนั้นนะแม่ว่าเผ็ดแล้วแม่เลยไม่เอามา แต่มาจิ้มนี่มะเขือ
น้ำจิ้มนี่แซ่บดิ
อือฮึ
อยู่ไหน ในตู้นี้
อยู่กับโต๊ะแม่ไม่ใส่ตู้เย็น อืม เอาจริงนะเวลาเราแกงอ่อมที่นี่ถ้าผักที่นี่กะเพราที่นี่ทั้งหมด กลิ่นมันจะไม่ได้แบบนี้นะคะ อันเนี้ย มันได้พิเศษคือ กลิ่นกะเพราสดที่เราเอามา เพราะว่าของที่เราเก็บมาจากบ้านเราเนี่ยกลิ่นมันจะหอมกว่า ที่เราซื้อร้านไทยเอาจริง
แค่นี้พอ
อืม
Dat ga ik zeker niet.
<laughs> แจ่วปลาร้า จิ้มมะเขือไง ยายได้ตั้งใจหันกินดีๆลูก
เอาอีกไหมหมูอ่ะ
เอาไหมยายดูดให้
เผ็ด
เผ็ด <laughs> อืม ถ้าจิ้มแจ่วปลาร้า ผักชีลาวมันยังไม่หอมเท่าบ้านเรา นะ
Nog meer botter.
อืม อืม
Niet eten, het was uit mijn mond.
คุณรักษาว่าคว้าเอาแต่หมู อืมสีสันอย่างแซ่บสะใจไหม
อืม อือหือ
เผ็ดไปไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อืม สมยากไหม
มากมาก
ลงทุนซื้อผักนะคะหมูแม่ซื้อเอง อืม ยายจ๋าเป็นคนชอบกินมะเขือดิบ อืม อย่างแซ่บอ่ะ สูตรไหนนะลูกอยู่วันนี้กินข้าวเหนียวกับช้อน
อืม ข้าวเหนียวมาม่ากินกับช้อนได้ข้าวเหนียวยายไม่ต้องลูก
<laughs> หมายความว่าแม่หุงที่บ้านเนี่ยเหรอ
เละ
เละ
ไม่แฉะหรอกเละ
หุงหม้อ
อือหือ คิดว่าโจ๊ก
อืม
Mag ik water, mag ik de water hebben?
อืมแซ่บพี่น้องค่ะ ถ้ากินเล่นก็จะเค็มนิดนึงแต่ถ้ากินกับข้าวพอดี แล้วใส่กับข้าวเจ้าก็จะพอดี อื
Waar is stuk is hard?
ม คนบางคน สดฮูบ <laughs> โชว์หน่อยดิ
เผ็ด
อืม
ลิ้นมัน เป็นแผล
Een stuk.
อืม หนัง จ้ะ
Maar je weet dat ik daarvan gebeten heb en dan, dan eet je dat.
อืมอืม ไม่กินหนัง
ที่ชอบกินหนังไม่ใช่เหรอ
อืม หนังอ่ะ
Wat?
Das geht นะ อืมเดี๋ยวอย่ารีบลิ่ง
Ja, dat eet ik ook.
อืมไม่ให้เอาออกทำไม
อ่ะ เพราะว่าแข็ง อืมเดี๋ยวดากินไก่เยอะๆลูก
ใช่ไหม
เมนูโปรดเมนูโปรดที่เด็กๆไม่เคยเบื่อนะคะก็คือไก่ทอด
อืม
อืม
ยายจก
อืมข้าวแบบ ร้อนๆอ่ะ
ไปซิม
เห็นไหมน้องเบสอ่ะ
Maar bijna nog.
อืมหนูกินข้าวน้อยอะลูกตั้งแต่มาม่าไม่อยู่เนี่ยกินของน้อย อยู่กับป๊าป๊า กินอะไรเงี้ย
En dit is niet dat beter wel.
เนี่ย
โอ้ย
เผ็ด <laughs> ร้อน
จกไม่ได้
Weet je, ik ga
อืม
eten deze hele ding in ketchup doen. Ja, dat geeft ketchup.
ปกติเปิดจากกล้องเลย
อ่ะกินข้าวกับแกชอบ
อืม
Wow, dus slecht.
อืม ไก่ทอดก็ต้องกินเก็ตชบซีซุด
Doe dat erop.
ไม่เอาข้าวจริง
Doe, nee, doe het erop. Doe het erop.
อ่า ได้หมดถ้าสดชื่น
Voilà. Het is koud. En nu ga ik het eten.
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านอ่าเป็นมะเขือร้านแขกนะคะ
Overal.
เอาพันธุ์ใหม่เขาพันธุ์เก่าไม่เอาเหี่ยวไง
Uh, nee.
อือฮึ
ดูด
เหี่ยวหมดถาด
เวลาไปร้านแขกลูกสาวไปถึงแม่มะเขือเก่าจังเลย
Zus. Zus.
บอกเปิดหน้ากล้องให้เห็นหน้าสิบอกเจ้าของว่าแม่ ขอ
Ah, wat het toch? Ah.
แม่ถามคุณมะเขือใหม่พอเขาเห็นหน้ายายจ๋า
Nee. Nee.
มีมีมีฮะ ทำดีๆลูก เละหมดแล้วอยู่อ่ะ
Oh my.
อืม
Hoe is dat nog warm?
อืมเละหมดแล้วหนูแกชอบไปใส่ข้าวแบบนั้น อืมสะใจมาก ออกร้อนใบกะเพรา
อืม
หอม มันแตกต่างมากนะ นี่แหละเขาเรียกรสชาติเมืองไทยนะ ยิ่งถ้าได้ใบ ผักคาด ผักบ้านเรา
อืม
อืม มันเราจะมีผักสำหรับแกงอ่อม อืม มันจะฟินมาก
Maar ja.
อือหือ
Hm.
อืม
อืม
เผ็ด มะเขือก็สุกกำลังดีนะ ไม่เปื่อย
Maar mama, ik doe meteen de kip in die bot.
อืมก็หมดกัน
Oké.
อือ
Ik ga dan mijn handen wassen.
อ่ะชุดขยับมาเนี่ย
อืม
อืม <laughs> ชุดไม่อยากเข้ากล้องนะ นี่เป็นเมนูลูกสาวขอมา ต่อไปนี้ลูกสาวอยากกินอะไรต้องซื้อมา แล้วเดี๋ยวจะทำให้กินนะ
เมนูหน้ายำปูม้า
ต่อไปนี้จะไม่ลงทุนให้แล้วนะ นางบอกจะกินตำปูม้าซื้อมาแล้วเดี๋ยวทำให้
ยำ
ยำปูม้า
มะม่วง
ซื้อมา ซื้อมาแม่จัดให้ เวลานางไปเที่ยว นางหลันล้าได้นะคะต่อไปนี้นางต้องอยากกินอะไรต้องซื้อมาให้แม่ทำให้ เมื่อก่อนมีแต่ออเดอร์ <laughs> ออเดอร์ กับแม่ไม่มีตังค์มีตังค์ไปเที่ยวกับเพื่อนนะต่อไปนี้เอาใหม่เนาะ สิ่งที่ผิดพลาดผ่านมาให้มันผ่านไปเริ่มต้นใหม่ <laughs> เป็นสายเปย์บ้างนะลูกนะ
อืม
<laughs> เปย์ให้แม่ไง
ตีท้องตัวเอง
อืมอืมอืม
โอ้เจ็บลิ้น
อืม
กัดลิ้นแล้วระบมเลย อืม
อร่อยจนกัดเลยเนี่ย
เมื่อวานนี้
อืมอืมแบ่งลูกเลย
อืม
อย่าเห็น แม่โง่แม่กัดลิ้น นี่อะไร เอาข้าวเหนียวมานี่ เอาข้าวเหนียวมา อืมเดี๋ยวจ๋าหมดไปปั้นใหญ่ๆแล้วนะ ข้าวร้อนๆแสนอร่อย อืม อยู่เมืองไทยมีนะนะนะคะยายๆทำให้กิน อยู่ที่นี่ ยายจ๋าต้องทำเองค่ะ
อืดข้าวเหนียวอะ
<laughs> ข้าวน้อยๆกินไก่เยอะๆลูก
ห่อกลับบ้านด้วย
อืมเหลืออยู่ถ้วยนึงแม่แกงไม่เยอะ
น้ำพริกด้วยมาข้าวเหนียวด้วยห่อเมื่อวันนี้แหละ
อืม แบ่ง อ่าไหม ได้ยินป่ะ อ่าอะไรนะคนไทยกินแล้วต้องห่อ
อืม
แกงพะแนง อยู่ในตู้แข็งยังเหลืออยู่สองกระปุก
ยังเหลืออยู่บ้านอยู่เลย
อืม เอาไปกินลูก
อยู่กระปุกนึงฟ้าเอาไปให้วันนั้น
อือหือ
ประมาณเกาคูณมั้ง
อืมอร่อย เวลาวันไหนขี้เกียจอย่าไปอุ่นไมโครเวฟจะให้อร่อยอ่ะใส่กระทะ มันก็เติมน้ำนิดนึง แล้วมันจะ นัว เพราะว่าถ้าเราอุ่นไมโครเวฟอะมันจะแข็งแข็งแห้งๆอะ เวลาอุ่นของกินอ่ะ
มันแฉะ
อืมอืม
มันแฉะเป็นน้ำ มันไม่แบบเหนียวเหนียวเกาะตัว
ใช่เพราะมันเป็นของที่แข็ง แต่ถ้าชูอุ่นกระทะดูจะออดได้ ของอ่ะ
ว่าอิ่มแม่ไม่ไหวละ ช่วงนี้ท้องกระเพาะมันน้อย
อืม <laughs> จะกินน้ำวัน
<laughs> อยากรัก
เดี๋ยวพัก
ลูกสาวพูดให้ดูดีแล้วเนี่ย
พูดให้ดูดีแล้วสังเกตอาการนะคะ อืม กินน้อยๆแต่กินทั้งวัน
เหมือนป้าปอไงกินน้อยๆกินทั้งวัน
อืม อย่าป้าปองอ่ะเขาช่วยได้ อยู่มันสายเกินไปแล้วเปล่า
ยังอ่ะ
ยังนะมั้ง อืมตอนนี้เหลือแต่หมูเลยมะเขือหมด
ไม่ให้กำลังใจกันเลย
โหยังแซ่บอ่ะ ฮะ
ไม่ให้กำลังใจกันเลย
<laughs> เอาต้องมองการกระทำก่อนที่จะให้กำลังใจคน <laughs> นะ
ก็ออกกำลังกาย
อือ สิบห้านาที เดี๋ยว
อย่าชั่วโมงนึงเด้อ
แล้วนั่งกิน
อืม
<laughs> สองชั่วโมง
วันแรก ออกกำลังกายมาครึ่งชั่วโมง
อือหือ
พลอย
ก็เหนื่อย
ไม่ไหวแล้วพลอย ไป เค เอฟ ซี พลอย <laughs> เราต้องกินไก่ไงเขาบอกว่าเออออกกำลังกายเราต้องกินไก่ไงพลอย
อ้าวไก่ลดหุ่น
พลอยไปเถอะไป เค เอฟ ซี เถอะ พอถัดไป ออกกำลังกายอีก อย่างรอบนี้ได้ชั่วโมงนึง
อืม
พลอย <laughs> หิวแล้วพลอยกินอะไรดี
เลิกทำดีกว่าลูกทั้งเสียทั้งตังเสียทั้งแรงเศร้า
พลอยกินอะไรดี พลอยอยากกินอาหารไทยออกไปคาเฟ่ สั่งมาแบบ คิดว่ากินกันห้าคนจนแบบว่าเอิม
กดน้ำ
คน นี่ไงนะแม่ อันเขาเรียกว่าอะไรผู้จัดการร้านอะ มากันสองคนเหรอสองคนอีกครึ่งคนค่ะ <laughs> สองคนอีกครึ่งนึง เกี้ยง ออกกำลังกายทำไมวะพลอย ออกกำลังกายเหรอ
อย่าไปบ่อยร้านอาหารเสียดายตังค์ เงิน
ไม่ออกกำลังกายทำไมวะพลอยวะ
เงินไม่พอใช้ยังเข้าร้านอาหารนะ
เดี๋ยวว่าฉันไม่ออกกำลังกายละ
ทำตัวหรูกระเป๋าแห้งนะลูกสาวยายจ๋า อืมเผ็ด
เรากลับเข้าหมดเดิมนะหลังจากวันที่สิบ แบบพ่อทำงานแล้ว
ชีวิตมันต้องเอาให้พอดีลูก ให้มันเหลือเก็บก่อนแล้วค่อยหรู
ไม่ได้หรู
มารู้ก่อนเก็บเนี่ยแย่เป็นหนี้ วางแผนมา อืม พอแล้วนะคะข้าวเหนียวหมดสองก้อนใหญ่
อืมข้าวเหนียว
แล้วเดี๋ยวมันจะมาอืดทีหลัง แต่วันนี้ก็พอแล้วอาหารเย็น ไม่กินแล้วนะคะ
ไปหาปู่แล้ววันเนี้ย ว่างวันนี้เนี่ย
อือฮึ
ไม่ไปเหรอ
แป๊บนึง
อืม ถ้ามูไม่รู้ทางเนาะ
โอเคแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องยาดา สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ